สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเปียกปูน อัญชันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี แป้งข้าวเจ้า1ถ้วยตวง น้ำตาลทราย1ถ้วยตวง แป้งเท้ายายม่อม2ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่น แล้วก็น้ำอัญชันนะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำแป้งข้าวเจ้าลงไปในภาชนะ แล้วก็ผสมแป้งเท้ายายม่อมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย1ถ้วยตวง เกลือป่นค่ะ แล้วก็ น้ำอัญชันค่ะ คนของแห้งไปก่อนนะคะ ให้น้ำตาลทรายแล้วก็แป้ง ข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม เกลือป่น เข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะนำ น้ำดอกอัญชันนะคะ เทลงไปค่ะ นี่ใช้พายกันนะคะ ใช้พายตะล่อมตะล่อมค่ะ แล้วแป้งจะฟุ้งนะคะ ต้องค่อยๆตะล่อมเข้าไปค่ะ ตะล่อมนะคะ แล้วก็เท น้ำอัญชัน เพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เทไปให้หมดเลยนะคะ น้ำอัญชัน หลังจากเราคน ทุกอย่างเข้ากันแล้ว ให้ละลายนะคะ เราก็จะนำไปกวนค่ะ ไปกรองแล้วก็กวนนะคะ